ขอเชิญ ร่วมปฏิบัติธรรมบวชเนคขมะบารมี ประจำปี ที่วัดบ้านใหม่ทองประเสริฐ หมู่หนึ่ง ตำบลเนินมะปราง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ สิบสี่ มกราคม ลงทะเบียนปฏิบัติธรรม ผู้สนใจปฏิบัติธรรม มีรถรับส่งฟรี วันที่ สิบหก มกราคม ทอดผ้าป่ามุทิตาจิต ในวันคล้ายวันเกิด พระอาจารย์วุฒินันท์ วุฒินันโท เวลา สิบสามจุดศูนย์เก้า น รับฟังแหลโคราช จากพระนักเทศน์ชื่อดัง พระอาจารย์สมยศ พระอาจารย์ดวงดาว
แต่เมื่อบุญก็เคยทำบาปก็เคยใส่
จันดาว
แล้วบุญไปลัดตาอยู่กันไหนปล่อยให้โยมพวกครุฑตาย
จันดาว
ทำไมบุญมันมันมาช่วยเบิ้ง
เป็นนักปราชญ์อย่าให้เกินศาสนา
เออ
เป็นนักปาฐกถาอย่าให้เกินขอบเขต
เออ
เป็นนักเทศอย่าให้เกินเวลา
ไม่สนใจเทศตั้งนี้ไปลงห้าโมงเย็นก็ได้
ผู้สนใจปฏิบัติธรรม ทอดผ้าป่าสามัคคี ติดต่อโดยตรงได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก